ขอขอคำคม คนมักหวย คนมักสายมูเนี่ย คำคมครับ
รัก รักหวย ต้องกล้าซื้อแต่ถ้ารักเลขเด็ด ต้องหาของศักดิ์สิทธิ์
ตบมือครับผม สามตัวบนพ่อหนู อ่ะผมขอเลยด้วยครับผม
ครับผมครับ
สามตัวตรงด้วยครับ
ครับ
ครับสาธุครับ
ครับผม
เอากระยาวเบิ้ง เออเดี๋ยวเยี่ยมกระยาวให้มันหล่น
คุ้มค่าตัวผมบ่ล่ะ
เดี๋ยวเด้อ คอยมอด ไอ้บ้าน ไอ้อันแล้วเนาะไอ้อันกาฬสินธุ์ไหมครับผม แบงค์มานี่แบงค์มานี่เร็ว มอดคักๆกันละ เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยไป ก่อนที่ท้ายคลิปเพิ่นเนี่ยไอ้อันวางได้กว่าจะวางได้กว่า
นี่คาไทยบ่ได้ครับมันมาแบบมันมาหลายแบบ
เพิ่นมาอะไรแบบวะ
ก็เป็นการรบกวนนิดนึงเนาะก็ต้องมีค่าตัวเนาะเนาะ
โอเคครับ
เพราะมันจึงสิมีกำลังใจได้ใช่ไหม
แมนครับผมโอเค
ผม มันว่าผมกับข้านเอาลุกเที่ยวลุกเที่ยวลุกเที่ยวขึ้นทุกตอนรับเพื่อน
บอกนะ เป็นในช่วงช่วงนี้บ่มีผู้ใดมาถ่ายคอนเทนต์กับเจ้าอ่ะ
บ่เป็นหยัง มีแต่คนจ้างไปซื้อครับ
ไปเห็นปะ
ไปแม่นผมก็หารายได้คือกัน
ไปรีวิวไปหยังนี่ปะ
แม่นหารายได้คือกันมีคนจ้างมันก็ต้องไป
เห็นนะโอ้ โอเค
มาแต่มามาตอนในเมืองลอยเลยบ่
บอกข่อยมาจากสุวรรณเจ้าหูยาวะ
สุวรรณ
สุวรรณภูมิ
ใจไปครับสุวรรณ
อ่าขออยู่บ้านตะนิน
อืม
ทางอำเภอสุวรรณภูมิก็ขี่รถมาครับร้านนี่แหละมามาทำกันนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มานี่
ปาด
เออ ข่อยก็เห็นว่าเออข่อยบางหันเจ้าบอกว่าด้วยบ้านห้องฮี่บ่ ทางเขาบ้านห้องฮี่ขอขอไปหลงสนทางบุญบางหัน
โอ้ยมันมันอยู่นี่แหละครับ
เห็นนะ
คนนี่เขาหลงหลายคนแล้ว
โอเคโอเคอ่ะ นะครับเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาอันนี้ครับเพิ่นครับผมโอเคครับอ่ะสวัสดีครับผม อ่ะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มา เออมาบ้านไอ้อันครับผมโอ้ยเนาะ
<laughs> เออ
แต่ว่าขออยากจะถามว่า
ครับ
อุปสรรคนี่มันคือผู้ทางศาสตร์เนี่ยเจ้าทางศาสตร์เจ้า
อ๋อ พี่ <laughs> โอเคโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมปวดเหี่ยวเดี๋ยวขออนุญาต
โอ้ยเนาะ เอาปวดเยอะเอาโอเคโอเคจัดเลยจัดเลยจัดเลย
ขอ ขอขออนุญาตแป๊บนึงนะครับขออนุญาตเหี่ยวครับแป๊บนึง
เออโอเค
<laughs> ขออนุญาตเหี่ยว
ว่าแม่นหนึ่งหลานมัน
ครับครับเออ
หลานมันมันบ่เคยเห็นเห็นนายอันไหม
ครับโอ้ตี
เออบ่เคยเห็นไอ้ไอ้อัน
<laughs> ครับผม
ก็เลยพามันมา มึงเห็นไหมเห็นตัวจริงไหม เฮ้ย ปวดหัว ยืนเหยียบความ เฮ้ยกูอยากคนเดียว ไอ้ละไอ้ละ ไว้ เจ้าของแทนมันไอ้อัน โอ้ของแท้แล้วเนี่ย อืม ปาติโทปาติโท ขายอยู่เนาะเจ้าเนาะ
ครับ
อืม
<laughs> ลุนลาลุนลาเลย <laughs> นะครับผมเออ
ฮะ เอาเจ้าเจ้านางหมองนี้เจ้านี่
นะครับ
มานั่งเบ้าไฟกันก็ได้ถามที่มาที่ไปบนน่ะเป็นไง โอ้ยโอ้ย
อ่ะ
เฮ้ยเออกูอยากถามมึงเนี่ย มึงใส่น้ำแข็งสิใช่ป่ะเนี่ย ฮะ เจ้าเบิ่งมันใส่
อ่าครับผม
เออ อืม
อืม
บอกว่าไอ้ ข่อยมาหาเจ้าข่อยดิ่งจากสุวรรณภูมิมาหาเจ้าโดยตรง
ครับผม
มาหาไอ้อันแล้วโดยตรง
อ๋อ
บัดที่นี่กะ หลานมันอยากเห็นเจ้า
ครับ
มันแบบเห็นแต่ในไอ้เพจมันมาบ่เคยพอตัวจริงจักเทีย
อ๋อ
นี่แหละตัวจริงกับตัวเป็นๆครับผม
<laughs> ครับครับนั่นอยู่
นี่ละ เออเฮาอยากกินโตเฮาอยากกินโต
นี่แหละ อ้า
เนี่ย
วเราอยากกินโตอยากกินโตนี่แหละนี่ <laughs> ครับ
เอา ไอ้อันนี้เอาตรงเนอะ
ครับ
ถ้ามาอยากกินโตอยากกินดีป่ะอย่างมื้อนั้น เบิ่งส่งถามมันไหมาเอา
โอ้ย
เอาดีเอาดี
ห้อยกับมันให้อีหลีก็ว่าสิเอาอยู่แหล้ว
เห็นปะ
อืมแม่นครับ
ไม่เองที่นี่
ว่าอยากได้อยู่
แบ่งเอาดีแบ่งเอาไปเอาแก้วน้ำมาใส่เป็นสี่ดีเบีย
แก้วน้ำ
มึงก็ใส่ยังสี่มึงก็จังไดไปนี่ เออ มึง กูจะพาใส่ยังสี่
เอาเอาแก้วตัวหนึงบ่ครับ
เอาแก้วดึงเลยไอ้
เอาแก้วตัวหนึงบ่
แมนแมน
เดี๋ยวผมหามาให้
เออโอเค ตัวจริงครับผมตัวจริงเสียงจริง นายอันกาฬสินธุ์บัดนี้ เออ
<laughs>
นี่ล่ะกาฬสินธุ์นี่หลี เขามาปากทางไอ้มันห้องฮีฟังฟังตรงขามฟังตรงขามที่เป็นทางเขาบันห้องฮี เดี๋ยวกะบางข้างตรงขามที่เป็นอ่า ปั๊มน้ำมันบ่แบ่ง ปั๊มน้ำมันใบยังกว่าบางจากบ่
อันนี้อันนี้ก็ได้เฮือนบ่
ได้ครับโอ้ของแท้จริงเจ้านี่
<laughs>
อ่าอ่าใส่มาแบ่ง อืม
ครับ
เฮาอยากกินตัวเฮาอยากกินตัวเบิ่งในเพจนะ
ครับ เออ ครับ
เพิ่นว่าถ้ามันให้ดีเด้ได้อีนั่นงามบ่
เว้ย
สุดอยู่บ่ สุดอยู่บ่
ครับงามไปแล้วครับ
ฟาดเจ้าดีคักอยู่เด้
ครับ
เออคักอยู่แต่มื้อนี้ช่วงนี้บ่มีงานไปไสบ่
ไอ้ช่วงนี้บ่ครับ
ครับ
ช่วงนี้ผมบ่ทันมีงานบ่ใดก็ไปถ่าย เอ็ม วี นำเขาอยู่ทางขอนแก่น
ไทย เอ็ม วี เพลง
แม่นเขาเจ้าจ้าง
เจ้าที่เอ็ม วี เพลงให้ขอยบ่ขอยมีเพลง
เพลงหยัง
ซื้อว่าเพลงที่ว่าหักผู้เดียว
บ่ครับ
เนี่ย
อืม
เจ้าเอ็ม วี เพลงขอยบ่เดี๋ยวให้คาโตคาโตบ่ยาก คาโตบ่ยากเออเรื่องเรื่องคาต่อคาโตนี่แต่ว่าคำว่าคาโตนี่
ได้ครับ เดี๋ยว
ขอยอยากสิฟังคำว่าเฮาอยากกินโตนี่นี่
เดี๋ยวลิ้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
เออ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวไอ้เอาแก้วให้เพราะลืมไปเนาะเมื่อกี้มันคิดพ้อเมื่อกี้ก็เลย
โอ้เจ้าก็ได้เนาะ
สามทาง <laughs> สามทาง <laughs> สามแก้ว
ตามได้ เอาว่าเอาดีบ่โอ้ยเนาะ อือหือ อ่ะ เบิ่ง บอกมันซื้อแบบซื้อสิมันก็ซื้อมาคักๆเลย กินบ่หมดหรอกให้อันนั้นไปกิน
<laughs>
อีหลี
ครับได้
อืม
เหลือไว้ก็แช่ตู้เย็นดอก
อืม
บ่ได้ยากจักเม็ด
เฮาอยากกินโตนี่นี่นี่ เข้ามาฉายาเฮาอยากกินโตอยู่นี่เนาะเฮาอยากกินโตเฮาอยากกินโตบ่ดี อืม
<chuckles> ครับผม
เดี๋ยวนี้พากันพากันตัดลงไอ ไอไอช่องทางต่อต่อเนาะบักหลายครับ ทางต่อต่อ เอฟซีมูข่อยสายบุญหลายเลย
พี่บ่ครับโอ้สวัสดีทุกคนนะครับเด้อ
ไอ้นั้น ครับผมสายบุญหลายดิ
มามื้อนี้
แมน
สวัสดีทุกคนแล้วก็
แมน
ขอต้อนรับพี่เขานำมื้อนี้พี่เพิ่น
หนุ่มอาร์มคนเดิม
ครับมื้อนี้พี่เพิ่นใจดีครับขอบคุณที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามเด้อครับ
ครับ ครับผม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 
ครับครับขอบคุณหลายๆครับพี่
หายคาโตไปแล้ว
<chuckles> ครับผมโอ้
โอ้ อืม
มื้อนี้อั่นถ้าแม่นอั่น คือว่าล่ะครับแม่นอั่น
หืม
ถ้าแม่นอั่นที่เพิ่น มี มิวสิกเพลงไกลคือสิดี
อ่าอ่า
ครับ
มิวมิวสิกเพลงอ่ะ
อืม
เดี๋ยวข่อยมีเพลงอยู่ข่อยแต่งไว้แล้วข่อยอัดเพลงไว้แล้วแต่ว่าเหลือแต่ เอ็ม วี เพลงอย่างเดียว
ครับ
ข่อยยังไม่ใช่ เอ็ม วี เพลง อืม
อืมครับผม
แมนเจ้ามักฟังเพลงอยู่บ่เจ้าไง
ฟังเพลงเหรอ
เจ้าจะมักฟังเพลงอยู่บ่หรือในในห้องในหยังเจ้า
ก็มักฟังคือกันครับ
เห็นปะอืม
แม่น
มือนั้นมือนั้นเขามากันจากคนที่ว่าที่ที่เจ้าออกออกคลิปว่าที่เป็นอ่าดังๆว่าเฮาอยากกินโตเฮาอยากกินโตเขามากอะไรบ่
มาหลายมาคือกันครับเขาเจ้ามาประมาณจักคน
เห็นปะ อืม
ประมาณ มันก็จำบ่ได้ล่ะตอนนั้น
เห็นนะ
แต่ว่า
แต่อีน่ะมันอยากมันน่ากินครับโอ้ไงเลยเห็นปะ
มันเป็นเงิน เออ แม่นครับก็คือซุมนั้นก็คือกันเด้ซุมก็ยู
เออ
พวกยูทูบเบอร์ก็มี <chuckles>
อืมอืมอืม โอ้คือว่าไงมันมันน่ากินครับ
ครับ
โอ้ เฮาอยากกินตัวเดี๋ยวบ้างวะเดี๋ยวบ้างวะเฮาอยากกินตัวเฮาอยากกินตัวนี่ประเด็นประเด็นผู้สาวแต่ละคนที่มาหาเจ้านี่เป็นไงแต่ละคนแกมแกมบ่ดึงได
บางคนก็แจ่มบางคนก็ขี้ร้ายครับ
ว้า
<chuckles>
เจ้าเอาไปเดินมานี่อีลีบ่นี่
แม่นครับแม่นครับบางคนก็แจ่มบางคนก็ขี้ร้าย
เออ อืม
ครับผม <chuckles>
บางคนก็แจมบางคนก็ขี้ลายบางทีเพิ่นก็เว้าไปว่าไปเนาะเอาครับผู้ใดก็ ต้องหูโตอย่างของเด้อผู้ใดที่มาหาเพิ่นน่ะหูโตเด้อหูโตเด้อที่มา ผู้ใดที่มาหาเพิ่นเนี่ย
ครับผม
ต้องงามเด้อ อย่าเอาความขี้ลายเข้ามา นั่นบ่พันปะ
<chuckles> ก็มันก็ที่จริงต้อนรับทุกคนล่ะแต่ว่าอยาก
อะ
ก็ใจก็อยากได้คนงามอยู่ล่ะครับ อืม
หลังจากข่อยถ่ายคลิปกับเจ้าแล้วเนี่ยข่อยเมียบ้านนี่ข่อยว่าคำพอดีเด้
อ๋อบ่
ไปหอดเฮียนี่คำพอดี
ติ
เออ
อ๋อ <laughs> ครับพอดีว่าติพี่ <laughs>
เออหอดเฮียนี่คำพอดี บ่ข่อยกับหัวตะมาหัวจักอันกาฬสินธุ์เป็นครั้งแรกแหละเพราะว่าหลายๆช่องหลายๆช่องยูทูบเบอร์ช่องเพจเฮ็ดหยังดังๆเพิ่นก็มาถ่ายนำกันแน่เพิ่นก็ เว้าเว้านัวหัวม่วนกันไปแน่นะครับผมเนาะแต่ว่าช่องเฮาเนี่ย คือช่องตลกแน่สายมูแน่
ครับ
งวดที่แล้วเจ้าถือเลขวะเลขออกไอ้ยังก็สามสองกับ กับไอ้ห้าหกสาม นั่นวะ
เด้
อืม
สามสองห้าหกสาม
งวดมันงวดที่แล้วแม่มันออกห้าหกสามข้างล่างสามสอง
แม่นบ่
เออข่อยงวดที่แล้ว เอฟ ซี ผมข่อยถือพากันโอ้ยเพิ่นโอนเงินมาให้ ให้ใส่ให้หยังเด้อให้มาทำบุญตัว
ครับ
บัดที่นี่ แต่ข่อยมานี่เด้อถึงข่อยสิเป็นเพจสายมูเด้อ ไอเรื่องสายมูนี่ข่อยบ่พลาดได้ข่อยต้องถามไอ้อันกาฬสินธุ์ งวดวันที่หนึ่งนี่แหละเจ้ามีเลขเด็ดๆให้ข่อยฟังว่าให้ เอฟ ซี ข่อยฟังว่า เอฟ ซี ข่อยสายมูเด้อเป็นผู้ใจบุญพร้อมเด้อ ถ้าเจ้าบอกถือได้อันเลย
ครับ
เตรียมขึ้นหมายเลขบัญชีอันไว้เลย
ครับ
เอาอีหลีแล้ว
ครับ
บอกตรงๆเลยเอา อ่า
ครับ
เจ้าบอกถือกบอก เอฟ ซี ข่อยถือกดิ บ้า เขาว่านุ่มอาม มาขอเลยคือมาขอตามศาลตามปูมาขออันกาฬสินธุ์นะนี่นะนี่มาขออันกาฬสินธุ์นะ
ครับผม
เออเจ้าพ่อสีบีว่าถ้ามีฝาก เอฟ ซี ข่อยว่าทั้งหมดทั้งลางแต่เจ้ามีเจ้าก็บอกไว้เลย เอา
มีครับมีมีครับมี
เอาเอามามาเลยมาเลย
ทั้งบน
หืม
บนมันบ่ครับ
เอาแล้วแต่
เอาล่างอ่าบนก่อนบนบนหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จังสี่ มันมีบทโบราณเนาะเลขเนาะ
ครับ
ขอขอคำคม คนมักหวยคนมักสายมูเนี่ย คำคมครับ
รัก รักหวย ต้องกล้าซื้อแต่ถ้ารักเลขเด็ด ต้องหาของศักดิ์สิทธิ์
ตบมือครับผม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม โจก็ดีแล้วเนี่ยเนาะเนี่ย
ครับ
โอ้ยเนี่ย โอ้ยเจ็บคอ โอ้ยเยี่ยม เออเอา บอกสามตัวตรง กับสองตัวเจ้าบอก เอฟ ซี ก่อนเลยเจ้าบอกถึกจะได้เงินใส่
ครับ
อืม
สามตัวบน เอา
สามตัวบนพ่อ
แปดหกสาม ตัวบนแปดหกสาม
แปดหกสาม
ครับ
แปดหกสามป่ะ
แปดหกสามตัวบน
ครับ
แปดหกสาม
ตัวล่าง
ตัวล่าง เอาเป็น
อืม
อ่าตัวล่างเอาเป็น หก หกห้าแล้วก็ เอ่อ สี่ห้า
แปดหกสามตัวบน ล่างหกห้ากับสี่ห้า
ใช่
ปรบมือครับ <laughs> งวดไหนกว่า
งวด
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
เมษายน
เมษายน
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้
ครับผม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยกับนายอันกาฬสินธุ์ บอกแล้วงวดนี้อย่าพลาดเด็ดขาดเลย เมื่อเนี่ยเด้เห็นเป็นเกล้าเป็นคนแบบนี้เด้ถ้าบอกถึงสามตัวตรงมานี่อย่าลืมเราเด้อ
ครับ
ถ้าเลขออกมานี่เดี๋ยวคอยขึ้นมาเลยมาเรียกมาชี้เพิ่นเลยให้เลย อีหลีไอ้อันนี่
ครับ
เนาะ
ครับ
รักหวยวะไอ้คำคมไหมเจ้าขึ้นแน่นอนเดี๋ยวคำคม
ครับ
คำคมเจ้าเด่นอีเด้เด่นแห้งเออ
อ๋อเ
เด่นแห้งเด่นแห้งคำคมเพิ่นนี่
อ่า
เออโอ้สุดยอดเลยไอ้อันนี่ ยังสี่ถ้าข่อยมาหาเพิ่นดูนี่ต้องมีตีไผ่แล้ว มีตีไผ่มีไผ่ไม่หนีแล้วเออ
ครับ
นี่นะครับการการเป็นยุ่งเพิ่นเนี่ย อันนี้เป็นประมาณนี้สไตล์แบบ บ้านๆเฮาเนาะนี่ข่อยมักที่ละ
ครับ
อืมสไตล์แบบบ้านๆเฮา บ้านๆ แต่ละคนแต่ละเนี้ยความความเป็นอยู่บ่คือกันนะครับอืม
ครับ
แต่ว่าบางๆเนี่ย เอาสิเด้อ ข่อยเสียมุเจ้ามินมาหาข่อยในบ้าน อ่า ข่อยก็ไปอันเนี่ยเดี๋ยวสักมือนึงเสียเอาไปคอนเทนต์ไปหาหวยน้ำข่อย ข่อยบอกแล้วดิมันว่าอย่าง
ครับผม
เดี๋ยวเรื่องคาตัวเขาบอกกันแล้วเนาะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิป้อมไปกับหนุ่มอาร์มไว้เดี๋ยวว่า อ่าหนุ่มอาร์มคนเดิมนี่ข่อยจะพาเจ้าไปล่า เพจไปล่าหวย
ได้ครับ
โอเควะ
ครับผม
โอเคเด้อข่อยจะไปก็ไอ้อันกาฬสินธุ์เออ
อา
ปกติมันอยากเบิ่งเจ้ามันอยากเห็นเจ้า
ครับ
เออมันอยากเห็นเจ้าเห็นแต่ใน ไอ้โทรทัศน์เห็นแต่ในเพจในหยังใน ลงกันเต็มเลยของเจ้าเนี่ย
ครับ
เออ พอมึงเห็นตัวจริงเป็นไง
<chuckles>
เออนะครับผมเนาะอย่าลืมเด้อแปดหกสามบนมาที หกหากับสี่หารางนะ
ครับผม
จะวัดมันผีออกปะล่ะ เป็นเป็นหูเป็นหูแบบฝันว่าเอาเออเจ้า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 ตั้งแต่เจ้ามาอยู่นี่เจ้าเคยฝันแบบ เคยฝันมีผู้ตรงผู้เฒ่ามาบอกลงบอกเลขวะ
เอ่อ แต่กี้มัน มัน มันทันได้เคยมีอยู่นะครับ
แม่นบ่
แม่น
ที่เจ้าตะตะกี้ตัวเจ้านอนอยู่นี่มีคน มีแปลกๆมีหยังมาคงมาขอบ่
มันก็ บ่มี บ่ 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 บ่มีดอกครับ
บ่มี
แม่น
อืมนะครับท่านผู้ชมเนาะ นั่นแหละโอ้มาถึงเด้อเพิ่นก็บอกแล้วโอ้ยมากินน้ำครับโอ้แล้วบริการดีเด้ กินน้ำก่อนครับกินน้ำก่อนผมก็ให้น้องแบงค์ไปซื้อน้ำของน้ำแข็งไปซื้อหันซื้อนี่มาผู้ใดสิมาหาเราเนี่ย เตรียมเนาะอย่ามากินมานํ มานั่งกินโจโจกันได้นะครับเฮ็ดกินได้อยู่หม่องเล่านี่ เนาะเออก็ไปอันนี่ นะครับก็สิเป็นประมาณนั้นละมั้งเนาะ เออ ก็สิบ่กบกูได้หลายแต่ว่าเที่ยวหน้าก่อนดีว่าสิเอาเหล้า ไปเฮ็ดคอนเทนต์นำอยู่ไปหาล่าหวยล่าผีล่าหยังนี่เจ้าเป็นคนอย่างผีอยู่บ่
อืม ก็ย้านอยู่ครับ แต่ว่าย้านอยู่ครับ ถ้าไปนำกันนี่บ่ย้านดอกครับ
ไปผู้เดียวดิ
ไปผู้เดียวย้านอยู่แหล้ว
เออโอ้ขาเกเจ้าเดียว
ครับ <chuckles> อือฮึ
อืม เอาครับผม เอาคำนี้ละ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราถึงได้ไปเฮ็ดหยังเจ้าจะไปใส่ต่อนี่
บ
ไปไปใส่ต่อไปอยู่นี่
่ครับ ครับก็ไป ไปอยู่ครับ มีแนวไปอยู่คือกันนะครับ
เห็นปะ
แม่นครับมีแนวไป
ช่วงนี้มีผู้ใดจ้างไปใส่เนี่ยออกงออกงานแต่ละหม่องแต่ละวัน
มันช่วงนี้บ่ค่อยมีแหละครับ แต่ว่าช่วงสาม สี่ห้ามื้อที่ผ่านมานี่มีอยู่ จ้างไปถ่าย
อืม
เอ็ม วี อยู่ขอนแก่น
เห็นปะอ๋อ
เอ็มวี เพลง
เพลงเพลงของผู้ใดผู้ใดผู้ใดห้องผู้ใดห้อง
เพลง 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 อั่น คนชายสู่คน เอ่อ เพลงอิหยังว่านั่นแหม
เห็นปะ
อันนั้นแหมแบงค์เรื่องใส่สูทสีดำมันน่ะ
ฮะ
ใส่สูทอ่ะ
น่าสิแม่นมั้ง
จะได้ใส่สูตรบ่เรื่องใดใส่มีเพลง
สีดำ
อ่า เอ็ม วี เพลงผม
แต่ว่า เอ็ม วี เพลงข่อยนี่สิอีกแบบนึง
ติ
เอ็ม วี เพลงข่อยที่ออกสไตล์เจ้ามักผู้สาวผู้เดียวผู้สาวเขามีผัวแล้วอันนี้คือเพลงข่อยเด้
ครับ
ผู้สาวเขาเนี่ยมีบ่เชิงว่ามีผัวเขามีผู้บ่าวเขาตัวเจ้าเนี่ยแอบมักเขาอยู่ผู้เดียวไหม มักเขาข้างเดียวแล้วก็
เออ
ใครๆก็ว่าบ่อยากให้มีคู่แข่งว่าผู้ใดถีมามักผู้หญิงจริงเนี่ยเจ้าต้องการผู้มักผู้หญิงผู้เดียวสินะเอ็มวีเพลงข่อยเพราะเพิ่นเอ็มวีเพลงข่อยเข้ามาเพลงหักผู้เดียวที่ไหน ไอ้อันแหละครับผมแสดงน้ำหน่อยดีกว่า
ครับผม
เงี้ยข่อยมีมีมีผู้หนึ่งไอ้เป็นคนดาวสิ้นบักเขียด
อ๋อ
ถือว่าเขียดเขียดจีน่าหน่อยงั้นเพื่อนเพื่อนในแสดงเอ็มวีกับเจ้าแล้วเฮ้ยเข่าขากันคักแล้ว
อืมครับครับอ๋ออ๋อ
<laughs> เจ้าเคยไปบ่สุวรรณภูมิ
บ่เคยไปจักเที่ยเดะ
อำเภอสุวรรณภูมิร้อยเอ็ด
บ่ทันเคยไป
เอาจะไปทางร้อยเอ็ดโทษไหนเนี่ย
ผมไป ผมไปแต่ทางอั่นเสลภูมิเคยไปอยู่เทื่อหนึ่งแต่ก็ก็เมืองร้อยเอ็ดน่ะส่วนมาก
ก็ออกจากเมืองเลยไปไปไปทางเมืองสวง
ครับ
แล้วก็ไปหอดสุวรรณกับว่าไก่บางทีอยู่เกษตร
อ๋ออ๋อติ
เกษตรวิสัย แม่นข่อยก็อยู่สุวรรณภูมิบ่บ่ไกลกัน
อ๋อ
ว่างๆเราไปทางผุนเด้อคือเด้
ครับผมครับ
เราไปหาทางทางผุนเด้อพอมีมีคนเขาคนเขาหูจักเดี๋ยวคนคงจักจักเจ้าทั่วประเทศเนาะ
ครับ
เขาก็หูจักเจ้าทั่วประเทศเออมหามันนี่เขาก็มี มหามันนี่เจ้าอยู่ห้าบ่แม่ได้ไปพักทางผุนไปโปรโมททางผุนนะครับท่านผู้ชมเนาะห้าเพิ่นบอกว่า ลงเพจว่าเออจุผมอยู่อำเภอทุ่งพูนด้วยมีคนติดติดต่อผมมาเลยมาเลยครับประมาณนี้
อ๋อ
ได้งานในโตได้เลยครับแม่น
อ๋อ
แต่อย่าลืม หนึ่งเมษายนนี้เพิ่นบอกกันเด้อเออโอเควะ
ครับผม
อ่าบ่แน่เด้ ไอ้อันเราบอกทีนี่บ่แน่ได้ปังได้ครับผมเถแตกสามตัวตรงนี้บ่แน่เด้
อา อา
เนาะแปดหกสามบน หกห้ากับสี่ห้าล่าง
เออครับผม <chuckles> ครับ
เห็นนะ
อืมครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปยังเปรี้ยวคือว่ามีเมียเมียจะไปไหน
ผมบ่มีเมียเดะผมโสดไปเล่นแม่ยิงมันเล่นยากมันบ่มีคนมักแหม
เอาคือว่าจังสันมันเป็นมันเป็นพอ มันเป็นเหตุไฉนถึงถึงผู้หญิงเขาถึงบ่มักเจ้า
มันหลอกมีแต่แบบว่ามีแต่ว่าสิไปกินข้าวนำกันใส่เขาก็บ่ไปผมก็บ่พอใจผมก็เลยบ่เล่นมันถึงเวลานัดมันก็บ่ไปนำเรา
ว่า เอาอันนี้เคยยุ่นปะ
มันมีแต่ขอแต่เงินเราซื่อๆ
โอ้ อย่าไปหลอกไอ้อันกาฬสินธุ์นะ
อืม
เข้าใจไหมนี่เป็นวิธีที่เก้าสิบเก้า แลมโบ้ไม่ได้มาด้วยนะแต่น้ำอามาเนี่ย
ครับ
อย่าไปหลอกพี่อันเขา จะมาคนจริงใจปะ
ฮะ
มาคนจริงใจหรือมาคนแบบว่าอยากใส่ชีวิตอยู่กับเฮาโดยตรงหรือยังไงแบบแบบไหน
มัก มักคนแบบมักคนแบบจริงจริง
สเปคของเจ้า
จริงใจ
จริงใจ
มักมักจริงใจแล้วก็บ่ตั๋วบ่จักหลอกนะ
อ่า อ่า
แบบว่าเฮ็ดแบบจริงใจนำเราแบบว่า
ครับ
ชวนไปก็ไปมักอยู่นำเราเลยนะบ่ต้องไปแบบ ก็ชวนมันอยู่นำกันก็อยู่นำกันได้อีหลีนะบ่แม่นสิตั๋วกันนะ
อ่า อ่า
ครับ
อย่าไปตัวเพิ่น
อือ
เพิ่นกะ เป็นคนคือจังหมู่เฮานี่ล่ะเออเข้าใจไหม ถ้าผู้ใดมาไก่อันกาฬสินธุ์โดยตรงนี้ มาหาเพิ่นเลย ปากทางบ้านฮองฮี่
อา
เนาะฟังตรงถามเนาะ
ครับ
มาเลยมาหาเพิ่นนี่เอาความจริงใจมาหาเพิ่นเด้อมันวะ เพิ่นก็อยากสิมีครอบครัวคือกันเนาะ จะมีลูกไปนี่
ผมบ่ทันมี
อ๋อจะโสดเนาะอ๋อจะโสดมาเล่นปะ
แม่นครับ
โสดเลย
โสดเลย
โสดเลยไปโอ้ยท่านผู้ชมเลย อืมติดต่อมาได้ครับผมไอ้อันครับผม
อืม
ครับว่านี่ครับผมของแบบนี้ว้าวกับมาที่แน่นอนนะจะว่าเนาะ
ครับ
อ่าแต่ว่าเพิ่นว่ามีมีมีผู้หญิงเคยเคยหลอกเจ้าอยู่บ่ถึงได้หลอกเจ้าอยู่บ่นัดแล้วบ่มาหาสิบ่
แม่นครับ มันก็บ่มา
โอ้เขาเขาตัวเฮาบ่
แม่น ครับ แม่น
โอ้
ตั๋ว โอ๊ย ตั๋วหลาย
ตัวหลาย
<laughs> แม่นครับ ตั๋วตะ ตลอดแบบบ่จริงใจนะ ว่าง่ายคือแบบ
ครับ
แบบคือจั่งผมเลยคิดว่ามันสิบ่มักผมแล้วนะแบบว่า
โอ้ เออเออ
มันก็เลยกลายเป็นเครียดเลยบ่เล่นแม่หญิงเที่ย
ครับอืม
แบบเกิดย้านเกิดท้อแล้วบัดนี้
เออก็จะกระทอ
คือเคยเคยเจอมาหลายคนแล้วแบบนี้นะ
ก็คือ มันบ่อืม
มันก็เลยแบบ
ก็คือยังยังล่าสุดนี่เฮาอยากกินโตงสิไหม
เป็น ก็ยังเห็นคนอื่นเขาได้นั่งรถไปนำกันเนาะ ชวนไปมันบ่นั่งรถไปนำเรา แต่ผู้ชายคนอื่นไปเฮ็ดได้จั่งซี้เดะบัด
อืมอืม โอ
ผมก็เลยอิจฉาบัดนี้
้
เรามา เรา ผมก็เลยซังแบบว่า
อ่าอ่า
แบบเราชวนไปนั่งรถไปนำเรามันก็บ่ไปแม่ง
ครับ ครับโอ้
ก็ก็เลยเกิด เออ
โอ้
เกิดแบบ ที่นะ
นี่แหละครับ เพิ่นก็เลยเข็ด กับเรื่องผู้หญิง
ครับ ครับ
เลยเข็ดเลยแบบว่าเออจังสี่จังสันเรื่องของความรักเนาะเข็ดกับเรื่องความรัก
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ถ้าพูดถึงล่าสุดนี่ถ้าสิมีคนเข้ามาในชีวิตเจ้าเนี่ย เจ้าต้องการที่เปิดใจรับบ่ไอ้อัน
เอ่อ ก็เปิดใจรับได้คือกันครับ
รับได้ยินบ่
รับได้ถ้าคนถูกใจนะครับ
สมมติว่า จำกัดอายุบ่ หรือว่าบ่เกี่ยงเป็นรุ่นพี่รุ่นหยัง จำกัดอายุบ่หรือหรือต้องการเป็น
ส่วนมากจะ จะชอบเป็นรุ่นน้อง ก็คือสองสามปีก็ได้
เจ้า
รุ่นเดียวกัน
เจ้าแต่ถ้ารุ่นพี่มักบ่เกินเกินกว่านั้นมักบ่
กับ ก็ได้ ก็มักได้คือกันครับ แต่ว่ามันนั่น มันหน้าตามันดี ก็เอาอยู่
ครับผม
แต่ส่วนมากก็สิมักรุ่น
รู้กัน
ส่วนมากก็มักรุ่นเดียวกันนั่นแหละ
เอาสี่เด้อ รุ่นพี่ได้ประมาณจากสองสามปีได้อยู่แต่ว่าแต่ต้องหน้าตาดีเด้
ครับ อืม
รุ่นเดียวกันโอเค ก็ต้องหน้าตาดี ถ้ารุ่นน้อง
อืม
ก็ต้องอ้อๆหน้าตาดีกัน
ครับ
แบบนั้นเลยคือสเปคเพิ่น
อา
เอาเอาแบบนั้นล่ะก็คือยังเขาซื้อเลขอะถึงสามตัวตรงอะ แบบนั้นล่ะ แม่นบ่ล่ะจะว่า
ครับ ครับ
ต้องสวยต้องงาม จังที่ตรงสเปคเจ้า
อืม ครับ
นี่แหละครับผมท่านผู้ชม เบิ่งเอา บักกะนีมดซิด มึงอ่ะสู่เล่าอะไรดอก มึงสู่เล่าอะไรดอก เออเบิ่งไปมาแล้วก็รอเด้ท่านผู้ชมมาพอเป็นตัวจริงเด้อเพิ่นหน้าตาดีเด้เพิ่นรอเด้ เออ
ครับ
บางทีอ่ะเราเจ้าเจ้าเจ้าเฝ้าเหาะเจ้าเฝ้าเจ้าเฝ้าเหาะ
<laughs>
เออเรารอเรารอเอาเอาเอาจริงคือเราหน้าตาดีอยู่หน้าตาดีบ่แม่นว่าคนขี่ลงผู้ไล่บ่แม่นเด้ เออเห็นแต่อยู่ในคลิปแบบนี้เนี่ยแต่ว่าพอมาพอตัวจริงอีกแบบนึงเด้ กะกับกะโอเคอยู่แต่พอข่อยตั้งกองมาปุ๊บไม่ให้ค่าตัวได้ที่อาหาร้อยเนี่ย เพิ่นว่ามันมีคนมาทายเพิ่น แล้วก็ทายแล้วก็หนีไปเลย แล้วก็บางทีก็ทายแล้วก็บ่ได้ให้เงินเนาะเฮาก็อยากได้มีอยากได้อยากได้กินว่าอ้ายมาละก็ค่าตัวค่าตัวเป็นเรื่องธรรมดาได้เนาะมันเป็นเรื่องธรรมดาครับผม
ครับ ครับแม่น ครับแม่น ครับ
อ่าแต่ เดี๋ยวข่อยกะ กะแบบนี้ละ เอาสิแบงมึงไปเอานั่นมาดิเสียบซีกูมาดิ ไปเอามา กูจะให้อันเขย่า อีดีไอจะเบิ่งเด้อสุดยอดเด้อดิสุดยอดอ่า
ครับ
มานี่ <laughs> เอามานี่ มานั่งดีอันนี้จะหูยันยุนปะ
รู้จักอยู่
เวลาไปวัดไปอย่างไปวัดไปวัดไปว่าไปสีขอเลขนะ
แม่นครับ
คอยเจ้าขยเงาเทละไม้ สามเทีย เจ้าบอกตอนไหนเอฟซีเลยเจ้าบอกว่า เบิ้งเด้อผมสีขยเงาเซียมซี่งวดวันที่หนึ่งนี่แหละสีขยเงาสามเทียสามตัวเบิ้งเอาเลยบอกเอฟซีเลยเจ้า
ครับ
เอา
อ้าวผมสิเขย่าเขย่าเอ่อเซียมซีครับนี่ อ่า
สาธุขอเลขด้วยนะครับผม
ครับเออ
ผมขอเลขด้วย
ว่าเลข
ลง
สิออก
ขอเลขครับ
ครับเออ
ครับผม
มาทายกันว่าผมเขย่าน่ะผมสิบอกเลขเนี่ย
เอา
อ่ามันสิเท่าใดออกเท่าใด
อ่า
ครับเออ
เอาโอเคเงาข้างนี้เลย
อ่า
เงาให้เอฟซีเบิ้งได้เจ้า
อ่า
อ่าผมขอเลขด้วยนะครับผม
ครับผมครับ
สามตัวตรงด้วยครับ
ครับ
ครับสาธุครับ
ครับผม
เอากับยาวเบิ้ง เออถึงแล้วเยี่ยมขยับให้มันหล่น ถึงแล้ว ว้าวโอเคไม่แรกแล้วเด้อเอา ครั้งแรกครับผม ไออันกาฬสินธุ์ได้หมายเลขสี่ครับ เอาครั้งที่สอง ครั้งที่สอง
อีกซอง
แมนสามเทียได้ทั้งหมดสามเทียได้สามตัวตรง
ครับผม มันออกมาเยอะจัง
เอาแบบ โอ้ไม่ โอ้ไม่ โอเค เอาไหม โอเค ครั้งที่สอง หมายเลขเจ็ด
อืม
หมายเลขเจ็ดครับเจ็ดป่ะ
ครับผม
สี่เจ็ดเป็นป่ะ
ครับ
สี่เจ็ดเอาอีกทีนึงไอ้เจ็ดสุดท้ายเด้อ
ครับ
อ่ะ เจ็ดสุดท้ายได้เด้อ
ครับ
ครับผม
มันเยอะ
หัวเราะยังว่าแบง
มันเยอะเกินไปเหรอ
มันซิปใหม่ดิ
อืม
ซิปใหม่ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะ ฮะสติมาสติมา โอ้ยร้อนแล้ว ปากคอหำมาเลย สี่เจ็ด เก้า
ครับผม
เก้ากับเอียงตัวเดียวกัน
เก้า
กับหยังสลับกันอ่ะ
จะมันสลับกัน
ครับหัวกัน
เก้ากับหยังตัวเดียวกัน
อ่าเก้าเก้า เก้าเจ็ด
เก้ากับหกตัวเดียวกัน มันหัวหัวคือกันไหม
อ๋อติ
เออแมนเอาโอเค สี่เจ็ดเก้า
ครับ
โอเคเอาเอาไว้กูหัวเราจะกูใส่ใส่แตกเลย
ครับผม เออ
จะกูใส่แตกเลย
เออ
อืม โอ้ยเนาะ โอ้ยไอ้อันเราขายเงา
อืม
คอยกระลุดหัวใจสีว่ายน้ำมึงหันนี่
ครับ
เออ อันนี้จบไปขยเงาดูแบบนี้เทียมซี่
บ่บ่ค่อยบ่ค่อยได้ไปเขย่าแต่ว่า
เอา เวลาข่อยไปเฮ็ดเพจก่อนที่เอาเตรียมเทียมซี่ไปเฮ็ดขยเงาตามศาลปูต่างๆ
บ่บ่
แม่นไปขยเงาอย่างสีอย่างสีไปขอเลขเพิ่นขอจุดเลขทูบมึงสิแหม
อ๋อ อ๋อติ
เออเนาะเออสามตัวตรงได้เด้อ
ครับผมครับ
ตึกโอเค <laughs> เอาโอเคนะครับผมเนาะเอาตามนั่นแหละเพราะว่าไม่ได้มีหยัง
ครับ อืม
มาเที่ยวมาเล่นอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์มาหาไอ้อันกาฬสินธุ์
ครับผม
นะครับก็มีเป็นประมาณนี้ที่บ่รบกวนเพิ่นดูแล้วนะครับ
ครับผม
ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีสู่ขู่สู่คน เอาขอคำคมอีกรอบหนึ่งคนรักหวยเอา
รักหวยต้องกล้าซื้อแต่ถ้าเลขแต่ถ้า รักเลขเด็ด จะต้องถูกจริง
ตบมือ โอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
สาธุ